สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปชมของกินของใช้ที่หิ้วมาจากตลาดจีน และตลาดฝรั่งข้างๆอพาร์ตเมนต์นี้ มาชมเห็ดนางรมทอง เห็ดนางรมทองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เห็ดนางรมทอง หรือเห็ดนางรมสีทอง มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Golden Oyster Golden ที่แปลว่าทองคำ Oyster ก็ที่แปลว่าหอยนางรมนะคะ ภาพที่นำมาให้ชมนี้ ขออนุญาตเจ้าของภาพแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของภาพที่อนุญาตให้นำภาพทั้งหมดนี้มาใช้นะคะ เห็ดนางรมทอง เป็นเห็ดที่มีรสชาติคล้ายๆกับเห็ดขอนทางบ้านเรา ซึ่งไม่แน่ใจว่าเห็ดขอนกับเห็ดบดและเห็ดลมคือเห็ดชนิดเดียวกันหรือเปล่านะคะ อยากให้เห็ดนางรมสีทองไปเกิดในป่าทางบ้านเรา เนื่องจากว่าเห็ดชนิดนี้ตามตอหรือตามขอนหรือตามตอไม้ที่ยืนต้นตาย เห็ดนางรมทองจะเกิดไม่ต่ำกว่า2ครั้ง บางตอบางขอนก็อาจจะเกิด2ครั้ง แต่เกิดครั้งเดียวก็มีนะคะ โดยเฉพาะตอที่ไม่มีเปลือกไม้ ดังนั้นเวลาเก็บเห็ดนางรมทองเนี่ยจะไม่ทำให้เปลือกไม้หลุดออกมาหรือว่าถ้าจะหลุดออกมาก็ให้หลุดออกมาน้อยที่สุดค่ะ อย่างบางตอหรือบางขอนเกิดมาตั้ง4ครั้ง เกิดมาจนกว่าจะหมดฤดูกาลของเห็ดนางรมทอง ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในป่าทางบ้านเรามีเห็ดชนิดนี้หรือเปล่านะคะ แต่ที่รู้ๆคือมีเขาเพาะเชื้อเห็ดนางรมทองขาย ก็จะมีฟาร์มต่างๆ แม้กระทั่งเรานี่แหละค่ะ คือหมายถึงคนทั่วๆไปที่ไม่มีฟาร์ม เขาก็ซื้อเชื้อเห็ดนางรมทองมาเพาะ เคยดูในวิดีโอนะคะ เป็นเห็ดที่มีสีสวย เมื่อเขามีเชื้อขายน่าจะไปซื้อมาลองเพาะนะคะ แล้วจะติดใจ มีทั้งความสวยแล้วก็ความอร่อย ดอกขนาดนี้ก็ยังไม่ถือว่าแก่เกินไปนะคะ มีคำถามมาถามอยู่เรื่อยๆเลยว่าทำไมถึงไม่ดึง ทำไมจะต้องใช้มีด อันนี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าทำไมไม่ดึง ทำไมไม่ใช้มีด ที่ไม่ดึงนั้นก็คือไม่อยากให้เปลือกไม้หลุด และบางกอดึงยากมากค่ะ ต้องไปเก็บเองแล้วจะรู้ เห็นช่อนี้ไหมคะ ดอกประมาณเนี้ยยังไม่แก่ สวยมาก นางรมทองเนี่ยถ้าเป็นกอใหญ่ๆ จะสวยมากๆ ยิ่งเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นช่อเนี่ยสวยมาก ช่อนี้ก็ยังสวย นี่ไง สวยมาก สวยจริงๆค่ะ
ทั้งหมด 16 ไอเทม ราคาก็คือ 82 เหรียญ 72 เซนต์คราวนี้มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาทับไว้ เดี๋ยวมันปลิวค่ะ นี่ อันนี้ก็คือไข่เค็ม เมื่อกี้บอกราคาแล้วนะคะ 2 แพ็คคือ 5 เหรียญ เนี่ยดูรูปก็รู้ว่าเป็นไข่เค็ม ไม่แน่ใจก็เลยไปอ่านที่กล่องที่เขาบรรจุมาค่ะ มีคำว่าเกลือ ก็เลยว่าไข่เค็มแน่ๆ กล่องนึงน่าจะมี 4 ฟองค่ะ 4 ฟอง ส่วนอันนี้เป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อันนี้เป็นแอปเปิ้ลเขาแพ็คใส่อยู่ในถุงอยู่แล้ว 4 ถุง 4 ลูก 4 ลูกนี่เหรียญเดียวนะคะ นี่เป็นอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดเหรียญหนึ่งเหมือนกัน ไม่กล้าเอามาเยอะเพราะว่ากลัวมันจะไม่ดี แต่เลือกลูกที่สวยๆมาแล้วค่ะ แอปเปิลนี้จะเอามาจิ้มแจ่วบอง นี่ไงคะผักบุ้ง ผักบุ้งเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ผักบุ้ง 7 เหรียญค่ะ เนี่ย อันเนี้ยค่ะ นี่คือราคาผักบุ้ง นี่ Green on Choy <laughs> 7 เหรียญ 88 เซนต์นี่นะคะ ผักบุ้งกำเนี่ย ต่อไปอันนี้น่าจะเป็น King Vegetable แน่เลย ก็คือผักกาดขาวนั่นแหละ 2 เหรียญ 89 เซนต์ อันนี้กะหล่ำปลีจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกแล้วนะคะ กะหล่ำปลี 2 เหรียญ 45 หัวหอม 2 หัวก็คือ 2 เหรียญกว่าค่ะ จำไม่ได้แล้ว 2 เหรียญเท่าไหร่ หนักมากนะ หิ้วมานี่หนักมากเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ถั่ว อันเนี้ยมันหวานดี อันนี้เขาเรียกคิง ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ แจ็คบีน นี่ค่ะ แจ็คบีน 9 เหรียญ 34 หัวแพงกว่าผักบุ้งอีกเนี่ย ถั่วอันเนี้ยค่ะ แพงกว่าผักบุ้ง ส่วนอันนี้เป็นมะระหวานฟักแม้วค่ะ 2 ลูกนี้ 2 เหรียญ 26 เซนต์ ส่วนอันนี้เป็นลูกชิ้นรวม ลูกชิ้นรวม 6 เหรียญ เนี่ยค่ะ mix fish ball 6 เหรียญ 5 เซนต์ ต่อมายาคูซื้อมา 4 แพ็คค่ะ 4 แพ็ค ยาคู 4 แพ็คนี่ก็ เท่าไหร่ 4 แพ็คนี้ก็ 15 เหรียญ 16 เซนต์น่าจะให้ดูอ๋อยังขาดทุเรียนค่ะ ทุเรียน 2 กล่องเป็นทุเรียนไทย ตอนแรกนึกว่าเป็นทุเรียนเวียดนาม พอเห็น Product of Thailand ค่ะ จะซื้อเพราะครั้งก่อนซื้อมามันขม แต่เนี้ยคงไม่ขมค่ะ ซื้อมา 2 กล่องจำไม่ได้แล้วราคา 23 เหรียญ 98 เซนต์ค่ะ เนี่ย 23 เหรียญ 98 โอ้เย็นมาก อันนี้เป็นแก้วมังกรค่ะ Dragon Fruit ดูซิว่าเท่าไหร่ Dragon Fruit เย็นมาก เย็นจริง ๆ อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ Dragon Fruit เดี๋ยวต้องหาให้เจอค่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อุ้ย หาไม่เจอแล้วค่ะ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย อ้าว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ นี่ ไม่เจอแล้ว Dragon Fruit อุ้ยหายไปนี่ไงคะ นี่ Dragon Fruit 5 เหรียญ 17 เซนต์ลูกนี้นะคะ ลูกเดียว เชื่อไหม หิ้วมาเนี่ยปวดแขนมาก เพราะ shuttle bus เขาวันนี้สาย 7 ไม่วิ่งจากตรงนี้จนกระทั่งถึงควีนบอโรจะต้องนั่ง shuttle bus ไปลงที่ ตรงควีนบอโรค่ะ แล้วก็ไปขึ้นสาย 7 ที่นั่น มันหนักมากนี่ไม่ใช่ว่าไม่หนักนะเนี่ย หิ้วหนักมากค่ะ หนักจริงๆ ต้องเอาหัวผักกาดออก หัวผักกาดจะลองเอามาทำส้มตำต้องเอาออกไปไม่งั้นแบกหิ้วไม่ได้แน่ แล้วอีกอย่างหนึ่งลืม อันนั้นไม่ได้ต้องจงใจเอาออกไปคือ เส้นของเกาหลี ที่เอามาใช้แทนเส้นขนมจีนค่ะ พอนั่งมาบนรถ shuttle bus อุ้ยเราลืมเอาเส้นขนมจีนมาเหรอที่ไหนได้ พอมานับดูมันมีอยู่ 16 item ลืมค่ะ ลืมหยิบมา แอปเปิลนี่ไม่ใช่แอปเปิลเน่านะคะ มันมีอยู่ 4 ลูก 1 เหรียญ จะเอามากินกับแจ่วบอง ส่วนอันนั้นเขาขายลูกละเหรียญนะ แก้วมังกร ไม่ใช่แก้วมังกร อะไรล่ะ <chuckles> อะโวคาโดค่ะ ที่แพงที่สุดก็คือ ถั่วอันเนี้ยค่ะ ตั้ง 9 เหรียญแพงจังเลยนะ 9 เหรียญ 34 เซนต์เนี่ย Jack bean ชื่อว่า Jack bean เนี่ย 9 เหรียญ 34 เซนต์ หิ้วมา <chuckles> อยากจะซื้อลูกชิ้นปลามามันจะเป็นถุงใหญ่เลยค่ะ ถุงละ14หรือ15เหรียญมันไม่ไหวมันหิ้วไม่ไหวมันหนัก มันหนักมากค่ะ เดี๋ยวพอขึ้นไปวันนี้จะกินทุเรียนค่ะ ยาคูเนี่ยเชื่อไหมคะ กินครั้งละแพ็คเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ รสชาติคล้ายกันกับยาคูบ้านเรา อันนี้เอามาแค่นี้เพราะว่า จะทำวันนี้จะทำสุกี้ ไม่ได้ทำหรอกค่ะ คือต้มใส่วุ้นเส้นแล้วก็เอาน้ำสุกี้สำเร็จรูปน่ะมา เนี่ยแค่นี้แหละค่ะ โอ้ยมือสั่น <laughs> มือสั่น มือสั่นเพราะมันหนาว มันหนักมากหิ้วใส่ตรงข้อพับ เพราะว่าถุงหิ้วมันสายมันไม่ยาว นี่นะคะ <chuckles> โอ้โฮมันเย็นมากๆเลย แต่ถั่วอันเนี้ยมันหวานจริงๆค่ะ จะลองดูว่าครั้งเนี้ยกินจะท้องเสียไหม เชื่อไหมทั้งหมดที่ซื้อมาเนี่ย ที่ลูกจะกินก็คือ ยาคูลท์เท่านั้น นอกนั้นไม่กินเลยค่ะ ยาคูลท์ลูกจะกินค่ะ เฮ้ยโอ้ยเย็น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  ลงไปไม่ได้หรอกข้างล่างเย็นมากอะเย็นจริงๆ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ มือสั่น ก็ต้องพิสูจน์แหละมือสั่นเนี่ย วิดีโอจะสั่นไหม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เดินไปซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้คือ ราคาเต็ม นี่ราคาเต็ม แต่ที่ไปซื้อคือ3 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ เขาจะลดครึ่งราคา ไม่ใช่ว่าเป็นของเน่าของเสีย ที่ทำมานานแล้วไม่ใช่นะคะ เขาก็เพิ่งปั้นเสร็จ มีอะไรบ้าง ก็ตามนี้ค่ะ มีแซลมอน มีหางปลาหมึก อะไรก็ไม่รู้นะ อะไรไม่รู้ อีกอันนึงนั้นนะคะ น่าจะเป็น โอ้เป็นเนื้อ ปู โอ้ เนื้อปู ตายแล้ว ลูกกินได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แล้วก็ อันเนี้ย แมคเคอเรล อุ้ย มีปลาไหลด้วย เมื่อกี้มองไม่เห็นคำ มองไม่เห็นปลาไหลนะคะ มีปลาไหล smoke ปลาไหล แล้วก็มี scallop มีทูน่า มีแซลมอน แล้วก็มีกุ้ง โอ้ย ลูกกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ต่อมาอันนี้ ภาพไม่ชัดนะคะ เปิดกันสั่นไม่ได้ เพราะว่าต้องมีไฟเพิ่ม อันนี้มีข้าว เห็นไหมคะ เขาทำสดทุกวัน ราคาจริงก็คือ 12เหรียญ99 อันนี้ราคาจริงคือ 13เหรียญ99 ไม่รู้จะมี 99 ทำไม มีอะไรบ้าง มีกุ้ง มีทูน่า แล้วก็มีแซลมอน มีปลาไหลอีกแล้ว แล้วก็มีไข่ปลาเหรอคะ Fish eggs มีเนื้อปู Yellow Whale เนี่ยไม่รู้จริงๆ Yellow Tail ไม่รู้ค่ะ Tempura shrimp Squid Mackerel Avocado Cucumber เนี่ยนะคะ แล้วลูกจะกินได้หรือเปล่า ส่วนนี้เป็นปลาดิบ คือแซลมอน แซลมอนนะคะ ราคาเต็มคือ 13เหรียญ99 นี่นะคะ อันนี้คือราคา 13เหรียญ99 มีอยู่ 6 ชิ้น อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็ 13เหรียญ99 นะคะ ก็มีแค่แซลมอน เท่านี้แหละค่ะ นี่นะคะ ส่วนนั้นเป็น mango cheese ส่วนอันนี้เป็น New York cheese New York cheesecake อันนี้ก็เป็น mango cheesecake พูดไม่หมด ทั้งหมดนี้ 37 เหรียญกับกี่เซนไม่รู้ค่ะ 37 เหรียญกับกี่เซนไม่รู้ มันแปลกนะ อ้าว อ๋อ มันซูมอยู่ มันแปลกนะคะ เปิดกันสั่นเนี่ย มันจะบอกทันทีเลยว่า จะมีข้อความขึ้นมาว่า ต้องการไฟเพิ่ม เดี๋ยวกัน มันไม่ชัด มันไม่ชัดค่ะ ได้ลองจับ อ้าว จับแบบนี้ละ นี่ค่ะ มีปลาไหลนี่สิ แต่จำได้ว่าลูกสาวเคยกินปลาไหล แต่แม่ไม่กินแน่ แม่ไม่ คือป้าเนี่ยไม่กินปลาไหลนะคะ โอ้ย ต้องอ่านด้วยค่ะ ต้องอ่านอันเนี้ย อันนี้เป็นแซลมอน เดี๋ยวของแซลมอนเนี่ยมีอะไร เขาจะเขียนคำอธิบายอะไร อุ้ย มีทูน่าแซลมอน กุ้ง อุ้ย มี smoked eel มีปลาไหลเหรอเนี่ย อุ้ย สงสัย โอ้ย อะไรมันมีแต่นี่นะคะ มันมีแต่ปลาแซลมอนแล้วมาเขียน มันมีปลาไหลตรงไหนเนี่ยค่ะ มันมีอยู่แซลมอน 1 2 3 4 5 มี 6 ชิ้น ส่วนอันนั้นสีแดงๆนั้นคือเนื้อทูน่า หรือว่า อุ้ย อันนี้ซาซิมิ ซาซิมิ combo สงสัยเขาใส่ผิดค่ะ เขาใส่ป้ายผิดแต่ราคาไม่ผิดนะคะ ซาซิมิ combo เขาเขียนผิดแน่เลยค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เหมือนกัน ซาซิมิ ซาซิมิ อันซาซิมิใช่ไหมคะ combo ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้แหละ มันมีปลาหมึกค่ะ ส่วนอันนี้ลูกสาวชอบกิน ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้รู้แล้วถ้าหากเปิดกันสั่น จะต้องเปิดแฟลชด้วย ไม่งั้นก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าต้องการแสงเพิ่ม มาดูนี่เป็นราคาของซูชินะคะ จะสังเกตเห็นไหมจะลงท้ายคำว่า 99 มาบ้านเมืองนี้ในปีแรกบอกเอ๊ะอะไรทำไม 99 99 นี้ก็คือ 99 เซน 99 เซน 99 เซน อีกเซนเดียวก็จะเป็น 1 เหรียญ <laughs> ค่าถุง ค่านั้นค่าถุง 5 เซนนะคะ นี่ ราคาซูชิ 23 เหรียญ มาดูว่า 23 เหรียญมีอะไรบ้าง เป็นจัมโบ้ เป็น deluxe <laughs> เป็น deluxe 13 เหรียญ 99 ค่ะ ก็จะมีทูน่าที่แดงแดงนั้นคือทูน่านะคะ แล้วก็มีข้าวม้วนข้าวโล นี้คือ 13 เหรียญ 99 จะถูกกว่าในตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ของพวกเรา ส่วนอันนี้ 9 เหรียญ 99 ก็เป็นแซลมอนมีแซลมอนอะโวคาโดและข้าวขาวค่ะ อันนี้เป็นซูชิโรค่ะ เนี่ยก็จะอย่างเงี้ยค่ะ มีอะโวคาโดแล้วก็มีปลาแซลมอนรู้สึกเป็นปลาดิบ เป็นปลาดิบนะคะ มีอะไรบ้าง ส่วนผสมไหนดูสิ นี่ลองกันสั่นนะคะ ก็มีข้าว มี
ข้าวขาวสำหรับทำซูชิ <laughs> แล้วก็มีอันนั้น อะไรไม่รู้ มองไม่ชัดค่ะ water อะไรไม่รู้ค่ะ มันอ่านไม่ชัด เขาจะบอกส่วนว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน เนี่ย คล้ายกันเลยค่ะ ส่วนผสมจะคล้ายๆกัน วันนี้ไม่มีปลาไหล ดูแล้วไม่มีปลาไหลนะคะ นี่ ส่วนในนี้ก็เป็นบะหมี่สำเร็จรูปของญี่ปุ่น ลูกสาวจะชอบซื้อ เขาจะชอบของญี่ปุ่นนะคะ ยังไม่เคยชิม ลูกกับแม่เนี่ย ความอร่อยค่ะจะชอบไม่เหมือนกัน มีไข่แดง ไม่ใช่ไข่แดง ไข่ต้มที่เป็นยางมะตูม หมายถึงว่าทำอันนี้ต้องมีไข่ต้มด้วย รู้สึกจะเป็นเนื้อนั่นนะคะ รสเนื้อหรือรสเป็ดก็ไม่รู้ นี่อันนี้นะคะ Product of Japan มีอยู่ 5 แพ็ค Animal Free คือไม่มีเนื้อสัตว์ ดังนั้นเนี่ยในเครื่องปรุงรสเนี่ย ถึงจะบอกว่าเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ก็แสดงว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ไม่รู้นะ แปลเอาตามนี้อ้าว อันนี้ยังต้องการ more light require ยังไม่พอฮะ ไฟไม่พอ ส่วนนี้เป็นขนมปังญี่ปุ่น ลูกสาวจะชอบ คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแม่แล้ว ไม่ถูกใจเท่าไหร่ค่ะ เป็นขนมปังญี่ปุ่นนะคะส่วนอันนี้เป็นชาไข่มุก เขาซื้อมากินนี่คือ เขากินคนเดียวเพราะว่า แม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินซูชิ ไม่ชอบกินเลยค่ะ อันนี้รู้สึกกินจนติดแล้วมั้งเนี่ย ชาไข่มุก ขนมปังเนี่ยเคยชงโอวัลตินแล้วก็เอามาจิ้ม แต่จะต้องเอาเข้าไมโครเวฟสักแป๊บหนึ่งแล้วมันจะเป็นเหนียวเหนียว มันแล้วแต่คนชอบ โอ้โห นี่ไฟยังไม่พออีกนะเนี่ย เปิดแฟลชแล้วนะคะ ดูเนื้อของทูน่า ดูสิ สีไม่เหมือนเนื้อปลาเลยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนเอาทูน่าสลัดมาให้ แล้วก็
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นทูน่าเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เหมือนทูน่าอบ พอกินไปเนี่ยบอกวินี่มันเนื้อนี่นา เหมือนกินเนื้อเลยเลยบอก ตกใจเลยเพราะว่านี่ไม่กินเนื้อไงคะ ที่ไหนได้เนี่ย เนื้อทูน่าเนี่ยมันจะคล้ายๆเนื้อสัตว์นะคะ นี่แหละค่ะ ที่เอามาให้ดู โอ้โห แสงไม่พอจริงๆ มืดตื้อๆแสงไม่พอ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชมซูชิ2กล่องนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ มืดตื้อๆเลย